เฮ้ยจะเจ็บปะวะจะเจ็บปะวะ
อยากจะกลับบ้าน
ว่าเหมือนมีอะไรมาแตะๆลูกตา
จิ๊กจิ๊กได้กลิ่นไหม
มันโดนขึงขึงเอาไว้แล้วเราแบบ
โอ้
ตอนนั้นคือลืมตาไม่ขึ้นเลย
เห็นโลกใหม่ทันทีเลยอะหลังจากเดินออกมา มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ความเจ็บเราให้
รวมคำตอบที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับการทำเลสิก เจ็บไหม แพงไหม เห็นผลเลยหรือไม่ อยู่ได้นานหรือเปล่า HD มีคำตอบให้ โดยเราได้รวบรวมอาสาสมัครทั้ง สี่ คน ซึ่งเคยผ่านการทำเลสิกมาก่อนมาให้คำตอบคุณแล้วที่นี่
สามปีแล้วค่ะ
ประมาณสองปีค่ะ
ปีกว่าๆเลยปีสองเดือน
ทำมาสามเดือนแล้วค่ะ
ตอนนั้นทำมาสองหมื่นแปด
สามหมื่นแปดพัน บาท
สี่หมื่นค่ะ
ประมาณแสนกว่าค่ะยังจำราคาแบบเป๊ะๆไม่ได้
ไม่รวมค่าหมอและค่าใช้จ่ายอื่น
ครั้งละสองร้อยมีพวกตรวจสายตาวัดสายตานู่นนี่นั่น
ๆ สายตาก่อนทำเลสิกไม่ได้แย่มากแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันใช้ชีวิตไม่ดี สั้นและเอียง สั้นเอ่อสองร้อยยี่สิบ ข้างหนึ่งสองประมาณ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
ข้างหนึ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบ อีกข้างหนึ่งประมาณ สี่ร้อย ค่ะ
ประมาณห้าหกร้อยค่ะ
ข้างละสี่ร้อยสั้นอย่างเดียวไม่มีเอียง
ค่อนข้างลำบากนะ
อืม ก็ลำบากอยู่ระดับหนึ่งอะ
เพราะว่าอยากจะมองเห็นชัดขึ้น เปิดโลก ออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ต้องใช้แว่นสายตา
ก็พอดีว่าตอนนั้นจะไป exchange ที่สเปน ก็เลยแบบว่าขี้เกียจเอาพวกคอนแทคเลนส์น้ำยา มันก็หนักกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้เออทำเลสิกไปเลย จะได้ตาไม่แห้งด้วยค่ะ
เราไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วคือแบบหกโมงเย็นมันก็แบบแห้งจังเลยไม่ไหวแล้วก็ต้องถอดออก
เราไม่อยากใส่แว่นแล้ว เรารู้สึกว่าใส่แว่นแล้วมันทำให้กรอบหน้าเรามันใหญ่
ความผู้หญิงอะเนาะ
คุณหมอบอกว่าจะเจ็บนิดนึงนะ
ก็ก่อนที่เข้าไปทำอ่ะ เรานึกว่ามันเหมือนในหนัง Final Destination
อยากจะกลับบ้าน แต่จ่ายตังค์ไปแล้วไงนะ ต้องทำ
ตอนนั้นเราก็ไม่เจ็บเว้ยแต่มันจะเสียวๆมันจะแบบเฮ้ยจะเจ็บปะวะจะเจ็บปะวะแต่ของจริงอะเราจะกลัวเจ็บจนมันไม่เจ็บแต่จริงๆมันก็ไม่เจ็บอะไรแต่แค่เรากลัวเจ็บ
คือรู้สึกแค่ว่าเหมือนมีอะไรมาแตะๆลูกตานิดเดียวอะ
ให้คะแนนความเจ็บเราให้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็พอเพราะมันไม่เจ็บให้ศูนย์มันมีช่วงที่แบบจิ๊กจิ๊กได้กลิ่นไหม้อันนั้นอะให้ถือว่าเป็นความเจ็บ
ตอนทำเลสิกจริงๆอะมันแป๊บเดียวมันประมาณแค่สิบนาที คือมันไม่ได้รู้สึกเจ็บหรืออะไรแต่มันจะเป็นความรู้สึกแบบตกใจซะมากกว่าเหมือนตามันโดนขึงขึงเอาไว้แล้วเราแบบไม่สามารถปิดตาได้แต่เหมือนตามันแห้งมากอยากจะปิดแต่ว่ามันปิดไม่ได้ process ทุกอย่างมันก็เร็วมาก
ไม่ถึงสิบนาทีเสร็จเลยทำแล้วจริงๆเหรอ
แล้วสรุปมันเจ็บไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
ก็จะเบลอๆนิดนึง แต่ว่าคุณหมอแจ้งแจ้งแล้วว่าเคืองตานิดนึง
คือห้องทำเลสิกมันจะมืดๆเว้ย
เออ
ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่พอเดินออกมาเจอแสงจ้าๆแล้วแบบโอ้มันไม่เชิงเจ็บมันจะแค่แบบเคืองๆลูกตา
มันยังมีฤทธิ์ยาชาอยู่ คุณหมอก็จะให้เรานอนพักอยู่เฉยๆประมาณสองชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยกลับบ้าน
นั่งรถกลับบ้านตอนนั้นคือลืมตาไม่ขึ้นเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเอาไอตัวครอบตาปิดให้ แต่ว่าคือตอนนั้นคือแบบแสบตาแบบน้ำตาไหลตลอดเวลาคือสู้แดดไม่ได้เลย
แต่มันก็ไม่ถึงกับเจ็บอะไร เช้ามาวันต่อมาก็ปกติเลย สายตาก็เปลี่ยนเป็นชัด เห็นทุกอย่างชัดหมดเลย
ตอนเช้ายังแบบรู้สึกแบบยังยังหยิบแว่นมาใส่อยู่ไหมยังแบบหลงลืมหรือว่า
มี เรามีพฤติกรรมแบบดันขาแว่นอะบางทีเผลอ
อ๋อ
เออ
คนใส่แว่นมันจะชอบแบบดันดันขาแว่นเนี่ยเออ
อ่า
ก็ยังแบบมีบ้างแบบเอ้ยไม่มีแว่นที่หน้านี่หว่าเออ
ซึ่งความจริงแล้วคือมันไม่มีอะไรบนหน้าเราแล้ว แต่คือเราชิน
ผลข้างเคียงหลังจากทำเลสิกแทบจะไม่มีเลยที่มีก็คือ รู้สึกตาแห้ง
คือของเราอ่ะ เราตาแห้งอยู่แล้วตั้งแต่แรก เพราะเราใช้คอมบ่อย หมอก็เตือนเรื่องนี้ตั้งแต่แรก พอหลังทำมันก็ยังแห้งและแห้งเป็นพิเศษ
เรารู้สึกว่าน้ำตาเทียมสำหรับคนทำเลสิกอ่ะ มันทำให้มีขี้ตาเยอะ บางทีเราก็มีความรู้สึกตาแห้งนิดนึง ก็เลยต้องพกน้ำตาเทียมไว้ในกระเป๋าตังค์หน่อย
เอ่อเวลาขับรถตอนกลางคืนก็ แสงไฟมันก็จะแบบจ้ามากก็จะมองยากนิดนึง
เพื่อนเราบอกว่ามันขับรถไม่ได้ เพราะว่าแสงมันเป็นแฉกๆหลังทำเลสิกเราว่าเราก็แฉกนะ แบบหลายๆคนที่ถามไปก็คือเห็นแสงเป็นแฉกๆตอนกลางคืนเหมือนกัน
อ๋อแบบ
น่าน่าจะแล้วแต่คนด้วยว่าแบบมันส่งผลแค่ไหนกับชีวิต
ก็จะให้เราใส่แว่นประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่ให้ตาโดนฝุ่นใส่พวกแว่นกันแดดอะไรพวกเนี้ยให้แบบมันไม่ค่อยแยงตามากจนเกินไป
ก็คืออย่าสระผมเองเจ็ดวัน
อ๋อแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆเพราะเราตาแห้ง
แล้วก็ไม่ดูโทรศัพท์เยอะช่วงแรกๆ
เท่านั้นเองค่ะ ประมาณนี้
อะไรหลังทำมาแบบพักหนึ่งต้องใส่แว่นหรือว่าหยอด
หยอดน้ำตาเทียมก็ช่วงแรกก็จะต้องทุกห้านาที อ่า แล้วก็อย่าห่างตัวเลย อย่าลืมด้วย คุณหมอบอกว่าให้หยอดเป็นระยะเวลาหกเดือน ความถี่ก็จะค่อยๆน้อยลงไป แต่ว่าเอาจริงๆก็คือเราหยอดแค่ประมาณ สามสี่ เดือนนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้หยอด ยกเว้นเวลาที่ตาแห้งก็จะหยิบขึ้นมาหยอดค่ะ
คือถ้าตาแห้งเนี่ยเราต้องหยอดหยอดน้ำตาเทียมใช่ไหมแล้วถ้าเงินแห้งเนี่ยเราน้
ถ้า ถ้าตาแห้งให้หยอดน้ำตาเทียม ถ้าเงินแห้ง ให้ทำงาน
ำอ๋อ
แล้วทำงานจนตาแห้งก็หยอดน้ำตาเทียม
สุดยอดครับนี่คือคำคมของคุณแพ้ว
วนไป
คือเขาเอาที่ครอบตามามาปิดให้ก็ก็เลยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออมันชัดหรือเปล่าแต่ว่าก็ผัดเห็นผ่านรูชัดค่ะ ทันทีเลย
เห็นผลเลย ชัดเจน แจ่มใส
เหมือนเห็นโลกใหม่ทันทีเลยอะหลังจากเดินออกมา ใช่
ไม่ค่อยมั่นใจผมเลยถามอีกครั้งมันชัดหรือเปล่า
เออภาพมันชัดมาก confirm
ตอนนี้เห็นทุกอย่างชัดแจ๋วเหมือนตอนทำ
ยังชัดอยู่ค่ะ ชัดปกติเหมือนวันแรกที่ทำเลย
เห็นชัดมากๆ เห็นชัด ชัด ชัด ชัด
แต่แค่อาจจะมีแค่บางช่วงที่เวลาเล่นคอมหรือโทรศัพท์เยอะๆก็จะตามโมโมนิดนึง
เราว่าก็ไม่มีนะ มันเหมือนแบบเราได้สายตาที่มันชัดเจนมากขึ้นอ่ะ มันก็คงไม่มีที่เราไม่ชอบหรอก
ไม่มีส่วนไหนที่ไม่ชอบนะ เพราะว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ตัดสินใจไปทำ หลังจากที่ใช้ชีวิตแบบเบลอๆมานานหลายปี
ไม่ชอบสุดก็น่าจะเป็นตอนที่ ระหว่างก่อนก่อนขึ้นเขียงแล้วเขาหยอดตาแล้วก็แบบ นอนรออยู่อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะแบบ เสียวนิดนึง <laughs> ใช่แล้วก็ตอนที่เขาแหกตาเราเราก็แบบเออเออแบบเหมือนตามันแห้งมากแต่ว่าจะปิดก็ปิดไม่ได้
แนะนำเลย เพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณก็จะได้ภาพใหม่ที่ชัดคมชัด แล้วก็ไม่ต้องใส่แว่นอีกอะมันไม่ได้น่ากลัวเลย เราก็จะเชียร์เลยค่ะ
ยุมันไปทำเลยค่ะ
เราอยากให้คนที่อยากทำเลสิกทำไปเถอะ เพราะว่ามันเหมือนแบบยิ่งเราทำเร็วแค่ไหนเราก็แบบได้อยู่กับสายตาดีๆอย่างเงี้ยไปนานมากขึ้น แล้วมันก็จะคุ้มมากขึ้นดีกว่าแบบ เอ้ยเรามีตังตอนแก่แล้วค่อยไปทำแบบทำตอนสามสิบเอาห้าสิบสายตายาวแล้วเออก็ต้องกลับไปใส่แว่นอยู่ดี ก็รีบทำตั้งแต่ยังแบบพร้อม แล้วชีวิตมันก็ใช้ง่ายขึ้น
พอทำเลสิกแล้วเนี่ยเหมือนชีวิตเปลี่ยนเลยคือตื่นมาชัดเลยไม่ต้องนั่งแหกตาใส่คอนแทคอีกต่อไป
ไปทำเหอะ คุ้ม อืม
สุดยอดคุณอยากพูดอะไรอีกหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า
คุณอยากพูดอะไรกับกล้องไหมครับ
เออแต่ถ้าจะทำก็ต้องศึกษาดีๆ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการแก้สายตาแบบหลายแบบใช่ไหม
อ่าใช่
เออเลือกอันที่เหมาะกับตัวเอง เพราะแต่ละคนก็จะมีปัญหาสายตาที่มันแตกต่างกัน บางคนกระจกตาบาง กระจกตาหนา กระจกตาปกติ หรือว่าแบบแรงดันลูกตาผิดปกติ มันก็มีวิธีการทำที่เหมาะสมกับตัวเองแตกต่างกันไป ราคาก็แตกต่างกันไป เพราะมันไหนก็ทำมันนั้น
เปลี่ยนการมองเห็นที่พร่าเบลอไม่ชัดทั้งตัวอักษร และทุกภาพการเคลื่อนไหว ให้กลายเป็นคมชัดอย่างมั่นใจ ปลอดภัยและคุ้มค่า พร้อมเปรียบเทียบราคาและอ่านรีวิวก่อนตัดสินใจที่ HDmall ศูนย์รวมบริการสุขภาพ ทำฟัน และความงามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรามีทีมงานพร้อมดูแลให้คำตอบทุกข้อสงสัย พร้อมจ่ายเงินหลังใช้บริการได้ ผ่อนจ่ายชำระเป็นงวดงวดๆพร้อมรับส่วนลดสุดพิเศษ เข้าเลยที่เว็บ HDmall ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโหลดแอป HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่ ฟรี